ทางเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีแล้วครับ วัดเขาสุกิม ท่าใหม่ จันทบุรี สวัสดีครับ วันนี้ทับทองมาที่หาดเจ้าหลาว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หาดเจ้าหลาว ต่อจากหาดเจ้าหลาวก็จะเป็นอ่าวคุ้งกระเบน แล้วก็เนินนางพญาต่อไปครับ บริเวณแหลมเจ้าหลาวนะ แหลมเจ้าหลาว วันนี้วันที่ 30 ครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะ 10 โมง เจ้าหลาว เข้าสู่พื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบน ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน
นี่แหละ
ก็ดังนะครับ อ่าวคุ้งกระเบนนี่ดังนะครับ น้ำทะเลสวยวันนี้
นี่แหละที่เรามาศึกษา
ลงนี่เลยไหม ผมไม่ไปต่อแล้ว เอานี่ละ ลงนี่ละ
ถ่ายรูปแล้วก็ย่างเลาะอันธรรมชาติในป่า
เอามาหมดแล้ว
แล้วก็มาเล่นน้ำทะเลเลย
ที่บ้านมันดูมา เขาก็เลยไม่ได้มา ทีแรกว่าเลี้ยงนั่นเลยนะ มาก่อน
จอดรถ จอดรถ
เงินกันเอาเงินกันแล้วก็มา
บริเวณหาดแหลมเสด็จครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนครับ อ่าวคุ้งกระเบน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี นี่เป็นชายหาดแหลมเสด็จ กลับออกไปแล้วครับ
ใช่ก็เปิดเองยาย
จะไปดู เนินนางพญาเขาว่าสวยกว่านี้อีกนะเนินนางพญา
ไม่ไม่ใส่
ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึงครับ หาดคุ้งวิมาน เดี๋ยวซ้ายไปจุดชมวิว เนินนางพญา ว่ากันว่าสวยที่สุดในบริเวณ ย่านนี้นะครับ จุดชมวิว เนินนางพญา เนินนางพญา เป็นหน้าผาสูงชันเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับมันมีข้างบน มีสองเนินนะ นี่เนินข้างล่าง จุดสูงสุด จุดสูงสุดของเนินนางพญา มีคนมาเที่ยวเยอะครับ นักศึกษานักเรียนนักศึกษา มาศึกษาดูงาน ลงละดูบนละ ลง เนินนางพญา จะมีร้านขายของอยู่นะ ขายของ มีกาแฟ ชมอีกสักครั้งหน่อย ชมอีกสักครั้ง ลงแล้วครับลงเขาแล้วครับ ลงเขาจากจุดชมวิว เนินนางพญา บอกลาจุดชมวิวเนินนางพญาแค่นี้นะครับสำนักสงฆ์คุ้งวิมาน ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี นายายอาม จุดนี้เขาเรียกว่าลานหินโคลงนะครับ หินโคลง ไม่มีหาดมีแต่หินนะโซนนี้ อำเภอนายายอามนะ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ลานหินโคลง โอเคครับ